ข้อที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นการอ้างเหตุผลเนาะ มีเหตุมี สาม เหตุ คือเหตุแรก ถ้าฝนตกแล้วฉันดูทีวี ข้อที่ สอง ฉันไม่ดูทีวี และฉันนอนเล่น ข้อ สาม ฝนตก หรือฉันไม่ได้ดูทีวี โจทย์อยากรู้ว่าข้อสรุปในข้อใดเป็นการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลนะครับ ก็ผมจะให้ถ้าฝนตกเป็น P เนาะ แล้วก็ดูทีวีเป็น Q ดังนั้น หนึ่ง ก็ได้เป็น P แล้ว Q ข้อ สอง ก็จะเป็นถ้าฉันไม่ได้ดูทีวี และฉันนอนเล่นจะเป็น not P not Q และนอนเล่นเราให้เป็น R กัน ข้อ สาม เป็นฝนตกเนาะก็คือ P แล้วก็หรือไม่ได้ดูทีวี not Q เป็นอย่างนี้นะฮะอ่าทีนี้เราก็จะได้ว่าเป็น P แล้ว Q แล้วก็รวมกับอะไรวะและกับ not P และ R และกับ P หรือ not Q อยากให้สมเหตุสมผลเนาะ เชื่อมเหตุด้วยและ แล้วก็เชื่อมผลด้วยแล้ว ถ้าแล้ว กับอะไรถึงจะสมเหตุสมผลดังนั้นผมจะไล่ช้อยเนาะกขคเลย ให้กอไก่เป็นฝนไม่ตก ฝนไม่ตกก็คือ not P ถ้าเชื่อมให้ไม่สมเหตุสมผลก็ต้องเป็น false นะฮะ ก็จะเกิดจากจริงแล้วเท็จนั่นเอง ตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นจริงและจริงและจริง ตรงนี้คืออะไร not P not P เท่ากับ false เนาะ ก็หมายความว่า P ต้องเท่ากับจริง เราก็ลองแทนดู เหตุการณ์ทั้งสามเป็นจริงหมดเลย ดูและก่อนกัน ตรงนี้คือตรงกลางเนาะ not Q และ R และกรณีเดียวเป็นจริงก็คือจริงและจริงเนาะ ดังนั้นเราจะได้เป็น อ่าเราได้เป็น not Q เท่ากับจริง แปลว่า Q ก็ต้องเป็น false ตรงนี้เป็นจริง เราแทน p เป็น p ตรงนี้เนาะ p ไปก่อน และ q เรารู้ว่า q เป็น false ก็แทนไป q เป็น false not q ก็จะเป็น true อ่าฮะ ก็จะมีแค่ตรงนี้เนาะที่ขัดแย้งกัน ก็คือ p แล้ว q ก็คือจริงแล้วเท็จ ต้องได้ ต้องได้เท็จเนาะ แต่ว่าตรงนี้ได้จริง หมายความว่ามันขัดแย้งกัน แปลว่าฝนไม่ตก เป็นได้ ทีนี้เราก็จะดูขอไข่กับคอควายนะฮะ ขอไก่ ขอไข่คือฉันไม่ได้ดูทีวี ก็คือ not not q นั่นเอง not q ปึ๊บ ตรงนี้คือ not q แล้วก็ลองแก้นั่นเองนะ ลองแก้เหมือนเดิม มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็แตกออกเป็นจริงแล้วเท็จ ได้เท็จ ได้เป็น not q เท่ากับเท็จ หรือก็คือ q ต้องเป็นจริง q เป็นจริงก็แทน q ไปก่อน แทน q แทน q แล้วก็แทน q เราจะได้เป็น not q ก็จะเป็น false นั่นเอง not q เป็น false อ่า ดังนั้น p ตรงนี้ p ตรงนี้ต้องเป็นจริง จริงหรือเท็จก็ได้ นี่หว่า อ่า ตรงนี้ดิ ตรงนี้ p ตรงนี้ต้องเป็น true จริงนะฮะ เพราะว่า not q ตรงนี้เป็น false ก็ต้องเป็นจริงหรือเท็จถึงจะได้จริงนะฮะ ถ้าเป็นเท็จหรือเท็จจะได้เท็จ แล้วมันจะขัดแย้งเนาะ อ่าฮะ จะได้ p เป็นจริง แล้วก็แทนเป็นจริงแล้วจริง ได้จริง ได้จริงเนาะตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้ตรงกลางเราให้ r r เราไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้มันขัดแย้งเนาะ เพราะว่า false และ r ได้จริงเฉย มันเกิดการขัดแย้งขึ้น เพราะว่าการที่ได้จริงนั้นมันต้องเกิดจากจริงและจริงเนาะ แต่ว่า not q ดันเป็น false ก็คือข้อสองเกิดขัดแย้ง หรือก็คือฉันไม่ได้ดูทีวีก็คือสมเหตุสมผลนั่นเอง อ่ะ มีแววตอบข้ององูแล้ว ต่อไปก็ดูข้อสามนะฮะ ฉันนอนเล่น ฉันนอนเล่นก็คือ R นั่นเอง ปึ๊บ เราให้ r ดูก่อนตรงนี้เนาะ เราแทนปุ๊บก็ได้เป็นเราได้ r เป็น false เนาะ ตรงฝั่งขวาได้ r เป็น false แล้วเราก็แทน r ตรงไปในฝั่งซ้ายนั่นเกิด เกิดขัดแย้งแล้วครับ ก็คือเราเป็น not q และ false ได้ true ซึ่งมันขัดแย้งเนาะ ใช่ เพราะว่ากรณีเดียวที่จะได้ true ต้องเป็น true และ true ถึงจะได้ true เนาะ แต่ว่าตรงนี้เป็น false ก็เลยเกิดการขัดแย้งขึ้น ก็คือข้อคอควายก็สมเหตุสมผล ดังนั้นข้อที่ สามสิบแปด ตอบข้ององูครับผม เพราะว่าถูกทุกข้อ